สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงิน Truemoney Wallet ฟรีนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปล่าสุดนะครับอยู่ที่ 850 บาทนะครับผมอันนี้คือยอดเงินที่ได้รับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับเมื่อ 8:42 นาทีที่แล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับเพียงแค่เราเล่นเกมเนี่ยก็สามารถทำเงินเข้า Truemoney Wallet ได้แล้วนะใครที่สนใจดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับวิธีการเล่นเนี่ยก็เล่นฟรีเล่นง่ายไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวในการทำนะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราดูในคลิปทางด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้เนาะสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet ก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า EarnBay เนาะก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับตัวแอปเนี่ยจะเป็นตัว E สีดำพื้นหลังขาวเนาะก็ให้เราค้นหาตามชื่อนี้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นนะครับก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครก่อนได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมด 5 เมนูด้านล่างนะเมนูที่1นะครับก็จะเป็นเมนูงานนะครับในหน้านี้นะครับผมเมนูงานนะครับก็จะเป็นการทำรายได้นะการทำรายได้เนี่ยก็คือการเก็บในส่วนของคะแนนด้านบนตรงนี้นะครับในส่วนของคะแนนเนี่ยก็จะแปลงค่าเป็นเงินบาทให้เราดูเลยว่าเป็นเงินกี่บาทกี่คะแนนนะครับอันนี้คือคะแนนของเราเนาะคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะเท่ากับเป็นเงินบาทให้เราดูเลยสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับจะได้รับ เงิน 5 บาทฟรีนะครับขั้นตอนแรกเลยเนาะจะได้รับ 5 บาทฟรีนะครับและก็จะมีตัวแบงค์เขียว 30 บาท อันนี้คือการถอนเงินนะครับผมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาการถอนเงินนะและก็ตัว 200 เหรียญทองนะครับก็จะเป็นระบบของการเช็คอินนะครับเราสามารถทำการกดเช็คอินได้เลยในแต่ละวันเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับแล้วก็ในหน้านี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเล่นเกมนะครับหรือว่าการดาวน์โหลดแอปในการทำภารกิจด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีเกมต่างๆให้เราเลือกเล่นในการทำภารกิจเนาะอย่างเช่นเกมที่2นะครับเกมผลไม้แตงโมนะครับจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 500,000 คะแนนเราจะต้องเข้าไปทำภารกิจนะครับตามรายละเอียดของงานนะครับขั้นตอนการทั้งหมดเนี่ยก็คือเล่นเป็นเวลา1นาทีถึงเวลา 2,000 นาทีนะครับถึงเราจะได้รับคะแนนรวมทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราเล่นจนถึง 50 นาทีเนี่ยเราก็ยังได้รับคะแนนนะอันนี้เราไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเราสามารถเข้าเล่นได้เลยซึ่งมันก็มีหลากหลายเกมให้เราเลือกทำภารกิจในการรับคะแนนรวมไปถึงการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามได้เลยนะครับเมนูที่ 2 งานของฉันนะครับงานของฉันเนี่ยก็จะเป็นตัวแอปหรือว่าตัวภารกิจที่เราทำค้างไว้เนาะมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับที่เราทำไว้เนี่ยมันก็จะมีตามนี้เลยนะในส่วนของเมนูที่3นะครับก็จะมีในส่วนของรางวัลแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถแนะนำเพื่อนตรงนี้เพิ่มได้นะครับสำหรับเพื่อนแต่ละคนที่คุณแนะนำเนี่ยคุณสามารถรับได้ 5,500 เหรียญทองนะครับแล้วก็บวกเพิ่มอีก 2% 12% เนาะของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับแนะนำตอนนี้ได้เลยเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้ตามความสามารถของเรานะการแนะนำเพื่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้ที่ได้เยอะและก็เร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นลิงก์ของการเชิญเพื่อนเนาะแล้วก็จะมีรหัสที่เราสามารถใช้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะสำหรับกิจกรรมประจำวันนะครับก็คือการทำภารกิจในแต่ละวันเนาะสามารถทำได้ทุกวันนะครับสำหรับภารกิจตรงนี้นะกระเป๋าสตางค์นะครับก็คือการถอนเงินของเราในการถอนเงินเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่10 บาทนะครับแลกเงินได้สูงสุดถึง250 บาทนะในการถอนเงินเนี่ยก็คือเราจะต้องทำภารกิจนะครับสำหรับ10 บาทถ้าเราไม่เชิญเพื่อนนะครับเราจะต้องทำภารกิจตรงหน้าแรกตรงนี้ให้เสร็จทั้งหมด5แอปหรือว่า5ภารกิจก่อนถึงจะทำการแลกเงิน10 บาทได้ถ้าเราไม่ถนัดในเรื่องของการเชิญเพื่อนนะหรือถ้าเราไปแนะนำเพื่อนนะครับเราก็จะสามารถถอนเงินได้เลยนะครับจำนวน10 บาทเมื่อเราแนะนำเพื่อนครบตามจำนวนนะครับก็คือ2คนเนาะก็ถอนเงิน10 บาทได้เลยแล้วก็ถ้าเราแนะนำเพื่อนครบ20 คนเราก็สามารถถอนได้100 บาทนะครับในส่วนของ30และก็50เนี่ยเราไม่เชิญเพื่อนก็ถอนได้เนาะแต่ว่าเราจะต้องทำตามเงื่อนไขหรือว่าภารกิจที่เขาแจ้งไว้นะครับแล้วก็ไปทำก่อนเนาะเพราะว่าของผมกดถอนได้เลยนะครับนี่ครับกดถอนปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นการกรอกข้อมูลในการรับเงินนะครับก็คือใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี True Money Wallet ของเราเนาะแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินก็คือ10 ตัวนะครับเบอร์ Wallet 10 ตัวนะแล้วก็กรอกลงไปนะครับตามตัวอย่างด้านล่างนะครับที่เขาบอกเนาะการถอนเงินนะครับถอนได้สูงสุด3 ครั้งต่อวันนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการตรวจสอบเนี่ย 1-3 วันทำการนะอันนี้คือการถอนเงินนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนไปนะอันนี้คือยอดการถอนเงินที่ผมถอนไปนะครับถอนรวมไปทั้งหมดเนี่ย 1,200 บาทนะนี่คือรายการล่าสุดที่ถอนไปนะครับจำนวน850 บาทเนาะที่ผมถอนไปก็ได้รับเรียบร้อยนะครับสถานะเนี่ยก็ขึ้นคำว่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับการจ่ายเงินก็ปกตินะครับผมยังจ่ายอยู่นะใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับต่อมาเป็นเมนูสุดท้ายนะครับเป็นเมนูที่5นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ด้านบนของเราเนาะนี่นะครับตรงนี้เลยเป็นชื่อบัญชี อันต่อไปก็เป็นการผูกโค้ดเชิญนะครับการผูกโค้ดเชิญเนี่ยก็คือการกรอกรหัสของการเชิญเพื่อนนะมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญเพิ่มอีก200เหรียญหรือว่าคะแนนนั่นเองแล้วก็จะมีการส่งคำติชมของคุณนะก็สามารถส่งคำติชมได้ในส่วนของการแนะนำแอปเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการช่วยเหลือนะครับมันจะเขียนเป็นช่วยเหลือแล้วก็มีรูปเครื่องหมายคำถามนะแล้วก็มีการตั้งค่าภาษาที่เป็นรูปโลกนโยบาย การตั้งค่าในส่วนของ proxy นะครับ และก็การออกจากระบบประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบเกี่ยวกับการเล่นเกมทำรายได้เข้า Truemoney Wallet เนี่ยก็ลองเลือกแอปนี้ไปเล่นดูนะครับ มันเล่นง่ายเนาะ ซึ่งภารกิจเนี่ยมันก็มีหลายภารกิจให้เราเลือกทำคะแนนนะครับ ถ้าคุณลองเล่นดูเนี่ยก็ถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับทำตามเงื่อนไขทำตามภารกิจที่เขากำหนดไว้ก็สามารถถอนได้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราดูในคลิปทางด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้เนาะสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet ก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า EarnBay เนาะก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับตัวแอปเนี่ยจะเป็นตัว E สีดำพื้นหลังขาวเนาะก็ให้เราค้นหาตามชื่อนี้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นนะครับก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครก่อนได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของเมนูนะครับจะมีทั้งหมด 5 เมนูด้านล่างนะเมนูที่1นะครับก็จะเป็นเมนูงานนะครับในหน้านี้นะครับผมเมนูงานนะครับก็จะเป็นการทำรายได้นะการทำรายได้เนี่ยก็คือการเก็บในส่วนของคะแนนด้านบนตรงนี้นะครับในส่วนของคะแนนเนี่ยก็จะแปลงค่าเป็นเงินบาทให้เราดูเลยว่าเป็นเงินกี่บาทกี่คะแนนนะครับอันนี้คือคะแนนของเราเนาะคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันจะเท่ากับเป็นเงินบาทให้เราดูเลยสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับจะได้รับ เงิน 5 บาทฟรีนะครับขั้นตอนแรกเลยเนาะจะได้รับ 5 บาทฟรีนะครับและก็จะมีตัวแบงค์เขียว 30 บาท อันนี้คือการถอนเงินนะครับผมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาการถอนเงินนะและก็ตัว 200 เหรียญทองนะครับก็จะเป็นระบบของการเช็คอินนะครับเราสามารถทำการกดเช็คอินได้เลยในแต่ละวันเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนนะครับแล้วก็ในหน้านี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการเล่นเกมนะครับหรือว่าการดาวน์โหลดแอปในการทำภารกิจด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีเกมต่างๆให้เราเลือกเล่นในการทำภารกิจเนาะอย่างเช่นเกมที่2นะครับเกมผลไม้แตงโมนะครับจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 500,000 คะแนนเราจะต้องเข้าไปทำภารกิจนะครับตามรายละเอียดของงานนะครับขั้นตอนการทั้งหมดเนี่ยก็คือเล่นเป็นเวลา1นาทีถึงเวลา 2,000 นาทีนะครับถึงเราจะได้รับคะแนนรวมทั้งหมดเลยนะครับถ้าเราเล่นจนถึง 50 นาทีเนี่ยเราก็ยังได้รับคะแนนนะอันนี้เราไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเราสามารถเข้าเล่นได้เลยซึ่งมันก็มีหลากหลายเกมให้เราเลือกทำภารกิจในการรับคะแนนรวมไปถึงการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามได้เลยนะครับเมนูที่ 2 งานของฉันนะครับงานของฉันเนี่ยก็จะเป็นตัวแอปหรือว่าตัวภารกิจที่เราทำค้างไว้เนาะมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับที่เราทำไว้เนี่ยมันก็จะมีตามนี้เลยนะในส่วนของเมนูที่3นะครับก็จะมีในส่วนของรางวัลแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถแนะนำเพื่อนตรงนี้เพิ่มได้นะครับสำหรับเพื่อนแต่ละคนที่คุณแนะนำเนี่ยคุณสามารถรับได้5 5,500 เหรียญทองนะครับแล้วก็บวกเพิ่มอีก 2% 12% เนาะของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับแนะนำตอนนี้ได้เลยเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้ตามความสามารถของเรานะการแนะนำเพื่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้ที่ได้เยอะและก็เร็วที่สุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นลิงก์ของการเชิญเพื่อนเนาะแล้วก็จะมีรหัสที่เราสามารถใช้ในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะสำหรับกิจกรรมประจำวันนะครับก็คือการทำภารกิจในแต่ละวันเนาะสามารถทำได้ทุกวันนะครับสำหรับภารกิจตรงนี้นะกระเป๋าสตางค์นะครับก็คือการถอนเงินของเราในการถอนเงินเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่10 บาทนะครับแลกเงินได้สูงสุดถึง250 บาทนะในการถอนเงินเนี่ยก็คือเราจะต้องทำภารกิจนะครับสำหรับ10 บาทถ้าเราไม่เชิญเพื่อนนะครับเราจะต้องทำภารกิจตรงหน้าแรกตรงนี้ให้เสร็จทั้งหมด5แอปหรือว่า5ภารกิจก่อนถึงจะทำการแลกเงิน10 บาทได้ถ้าเราไม่ถนัดในเรื่องของการเชิญเพื่อนนะหรือถ้าเราไปแนะนำเพื่อนนะครับเราก็จะสามารถถอนเงินได้เลยนะครับจำนวน10 บาทเมื่อเราแนะนำเพื่อนครบตามจำนวนนะครับก็คือ2คนเนาะก็ถอนเงิน10 บาทได้เลยแล้วก็ถ้าเราแนะนำเพื่อนครบ20 คนเราก็สามารถถอนได้100 บาทนะครับในส่วนของ30และก็50เนี่ยเราไม่เชิญเพื่อนก็ถอนได้เนาะแต่ว่าเราจะต้องทำตามเงื่อนไขหรือว่าภารกิจที่เขาแจ้งไว้นะครับแล้วก็ไปทำก่อนเนาะเพราะว่าของผมกดถอนได้เลยนะครับนี่ครับกดถอนปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นการกรอกข้อมูลในการรับเงินนะครับก็คือใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงตามบัญชี True Money Wallet ของเราเนาะแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินก็คือ10 ตัวนะครับเบอร์ Wallet 10 ตัวนะแล้วก็กรอกลงไปนะครับตามตัวอย่างด้านล่างนะครับที่เขาบอกเนาะการถอนเงินนะครับถอนได้สูงสุด3 ครั้งต่อวันนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการตรวจสอบเนี่ย 1-3 วันทำการนะอันนี้คือการถอนเงินนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนไปนะอันนี้คือยอดการถอนเงินที่ผมถอนไปนะครับถอนรวมไปทั้งหมดเนี่ย 1,200 บาทนะนี่คือรายการล่าสุดที่ถอนไปนะครับจำนวน850 บาทเนาะที่ผมถอนไปก็ได้รับเรียบร้อยนะครับสถานะเนี่ยก็ขึ้นคำว่าสำเร็จเรียบร้อยนะครับการจ่ายเงินก็ปกตินะครับผมยังจ่ายอยู่นะใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับต่อมาเป็นเมนูสุดท้ายนะครับเป็นเมนูที่5นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ด้านบนของเราเนาะนี่นะครับตรงนี้เลยเป็นชื่อบัญชีอันต่อไปก็เป็นการผูกโค้ดเชิญนะครับการผูกโค้ดเชิญเนี่ยก็คือการกรอกรหัสของการเชิญเพื่อนนะมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญเพิ่มอีก200เหรียญหรือว่าคะแนนนั่นเองแล้วก็จะมีการส่งคำติชมของคุณนะก็สามารถส่งคำติชมได้ในส่วนของการแนะนำแอปเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการช่วยเหลือนะครับมันจะเขียนเป็นช่วยเหลือแล้วก็มีรูปเครื่องหมายคำถามนะแล้วก็มีการตั้งค่าภาษาที่เป็นรูปโลกนโยบายการตั้งค่าในส่วนของ proxy นะครับแล้วก็การออกจากระบบประมาณนี้นะครับใครที่ชอบเกี่ยวกับการเล่นเกมทำรายได้เข้า True Money Wallet เนี่ยก็ลองเลือกแอปนี้ไปเล่นดูนะครับมันเล่นง่ายเนาะซึ่งภารกิจเนี่ยมันก็มีหลายภารกิจให้เราเลือกทำคะแนนนะครับถ้าคุณลองเล่นดูเนี่ยก็ถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับทำตามเงื่อนไขทำตามภารกิจที่เขากำหนดไว้ก็สามารถถอนได้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ